ขอหางหน่อยเด้อเฮ้ย
ห่วย เฮามีหางแล้วบ่เดี๋ยวนี้เธอ โอ้ย ไผพี่น้องมาเดี๋ยวมึงดู จะมันซาดเด้
เฮาสิเป็นหางเพิ่
พากันเฮ็ดหยังนี่น่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ป๊าด
ลาบเทา
จัดไปนะแม่
สบายดีพี่น้อง
เจโบ กับเจเม
สบายดีเด้อ
บ่ปกติคือไปหาไล่ปอบอยู่
มื้อนี้ป๊บปอบพี่น้องเอ้ย
ปกติเห็นไล่ผีอยู่
มื้อนี้ป๊บปอบมาอยู่เถียงนาพี่น้อง
โอ้ย อยากหัวเลย
ไล่บ่ไหวแล้วบ่
ไล่บ่ไหว
สบายดีป้าลุงก่อนแล้วเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน
อื้อ แน่นอน
ลาบเทา สบายดีป้าลุงเด้อลูก
นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ อ่ะ กิน กิน
กินข้าวนำหลานเด้อเบิดทุกคน
เมื่อกี้นะ ไผเอิ้นลุงกินข้าวเมื่อกี้นะ
บอกนะแม่ ไอ้แคน บอกลุงแม่ลูก
โอ้ย กันนั่นแหละ เฮาเข้าไปเบิ่งนะ เฮายังย้านเลย เบิ่งตอนที่โหดอีแม่ลงมาแล้วนะ ตอนประมาณเที่ยงคืนตี 1 เบิ่ง พอเบิ่งตอนดึกๆ แบบนั้นหัวเนาะ <laughs> เออ เออ อันแล้วว่ะ อยากเป็นก็เป็น
นั่งดีๆ ลูกหล่ะ
ทางเราก็เศร้าเลยบ่
บ่แล้วเลยไปพุ่นได้เดี๋ยวนี้
ฮะ
แกงกอก
เออ
เป่าอยู่แกงกอก มันคือเป่าไปจะลงเพื่อนเขาหมดแล้วเลย
มาแต่ข้าวไป
ย่านปอบจะมา มากรอบ
มาตั้งแต่ข้าวไล่ปอบ
มึงนำมาไหล
คักขนาดเจโบ เออ
สัตว์บันดง ผมไปสัตว์อยู่ที่บันดงผม
ไปตายอยู่บันดงเฮ้ย เห็ดเกดี เลี้ยงมันสินำ
มันไต่มาขางอีกแล้ว แล้วอ่ะ มันไต่มาขางอีนี่อีกแล้ว แล้วอ่ะ มันนักเสียนะแขนขาง
นั่งดีๆ ลูก นั่งดี
ๆ นั่งดีๆ ลูก
นั่งขัดสมาธิเป็นอยู่
มันบ่อยากออกเนาะ
เออ นั่งขัดสมาธิเนาะ เออ
หัวแสบ
กิน กิน ตัดผมใหม่อีกแล้ว มื้อนั้นก็ตัด มื้อนี้ตัดอีกแล้ว
นางน้อยตัดให้
งามอยู่ งามอยู่บ่
ก็ได้บอกป้านั่งกินกันอยู่ใกล้
ถ้าเจ้าบ่นั่นอย่าให้มันตัดเอง อยากตัดเองก็แบ่งไป
เมื่อวานนี้กินเบิดอยู่บ่อันก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ไปเลยตามสบาย
จนได้กินฮอดมื้อเช้า
ตกก๋วยเตี๋ยวเนาะ บ่ได้กินฮอดมื้อเช้า
น้ำ
<laughs> บ่ได้เผ็ดบ่ลาบเทาน่ะ
บ่
พี่น้องเอ้ยบ่แม่นมาเฮ็ดสู่ครอบครัวลูกหกกินได้มาเฮ็ดกินเอง คนเฮานี่
ไม่เห็นกินเอง
เมื่อวานนี่ก็กินก๋วยเตี๋ยวซอยคันแม่นบ่มีคนเฮากินซอยแล้วบ่แฮง
บ่เบิดดอก
เออมันสิเหลือ
โอ้ย
ปานนั้นยังฮอดมื้อเช้าเสยบ่
<laughs>
เขาเอาในบ้านไหน
กินได้จั่งใดวะฮอดยามมื้อเช้า
เออว่าจะจับไหมเนาะ
พากันมาแผ่บุญ
แม่นพากันมาแผ่บุญ
เลี้ยวเข้าไปในเฮือน
แต่บ่ได้สนใจกับบุญนางก็
เลี้ยวขึ้นไปเฮือนนางนั่นบ่เห็นผู้
แม่นพี่น้อง
นำข้าวก่อนโลด
ใด คือว่า
นำเข้าก่อนพี่น้องก็ยังได้แผ่สักบุญ
อืม <laughs>
บุญยังไม่ได้แผ่นำเข้าก่อน
เออลาบเทาหั้นแหล้ว
แซ่บบ่ลูก หึแซ่บบ่ แซ่บเบิ่งพอเอาหอยหามาหามึงหอยเด้อ
ไปเบิด เขาจะเอามาให้
บ่เบิด
เอาถ้วยนี้แบ่งไว้ให้หยังนี่นะ
แบ่งไว้ให้ลุง
ลุง
โอ๊ยบ่ได้กินได้ กินมาอิ่มพอแฮง
ลุงอิ่มแล้ว
ฮ้วยลาบมื้อวานนี่กินบ่อิ่ม ก็เลยใส่มาเต็มที่ซะ เมื่อวานนี่มันหิวเนาะแคน พามาแย่งกัน จามเอ็นลุงกิน <laughs>
หอยนี่ใช่ลูก
นี่
เออปิ่งปลาน่ะเจ้าก็บอกเอามากินลูก
<coughs>
มันปิ่งปลานะแม่เขาบอก
นี่หอยลูก
ปิ่งปลา
ปลาตัวปิ้งปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง
แม่ลืมไปเอาไปลูกปะ
เอาไป
มาได้บ่เอาให้ซุปเปอร์ เอาลูกอ่ะน้องแนนไปเอาหน่อยลูก ปิ้งปลาด้วยนะ
แพตตี้บ่สิลงไปนะ เจ้าสิลงไปเอาปิ้งปลาบ่น่ะ
โดย
อ๋อ
ไปไว้ลูก ในที่ถึง ลุงนะฮะ
ถึงเนี่ยบอย
ถึง
กินลูกล่ะกินแล้วเอาขึ้นมันวิ
อ้าวอยู่สูงว่าซั่น เจ้าพันลงไป
ป้าลูกพระเจ้าบุญ ความสามารถของนาง
มึงเด้อลูกเด้อ
ระวังตกเด้อระวังตกเด้อ
เบิ่งความสามารถของนาง อย่าจ้องกระทะได้ลูกล่ะ
โอ้ยปลาโต
ความสามารถผู้ลูกเขาจะ
โอ้คาบใส่ปากอีกได้อบ่ไร
บ่มีแนวของกันนางได้
เอ อ
ความสลาดของนาง เบิดแล้วในจานน่ะ
ก็สลัดเติบอยู่
ในจานน่ะจะเอาอะไรลูก เบิ่งดูในจานน่ะ ยังบ่
ในจานก็มียังใส่จานนะลูกขึ้นมา
เออเอามาเบิดนั่น
จานใส่
พ่อใส่กระโตกนะ แก้วมา เออใส่จานนั่นแหละ แบ่งให้ยังไงน่ะ
โอ้ยลมเย็นดีเลย
แบ่งให้ลูกล่ะ
จำงานศพสมัย
อ่ะกินกิน รุ่นหน่อยๆก็อือ
อิ่มแล้ว อืม แบ่งไปทางพุ่น
เขานะเอานะแม่นี่ปะ
ยังดีแต่แบบอันโควิดก็แบบแถวบ้านเรามันก็บ่ได้เคร่งครัดปานใดหั้นนะเนาะ คันแม่นถึกช่วงล็อกดาวน์พอแรงจักสิว่าแนวใด ฮอดสิบ่มีฮอดคนพู้นละ
แต่หากันยังมีแต่ไอ้นอกลูกมายังหาแล้วค่อยๆมีคนอยู่เป็นไร ยังเห็นเวียกงานยังเห็นเวียกงานฝนตกไป
อืม
ป้าตัวน้องอำได้ปิ้งปลาตัวบักใหญ่เนาะพี่น้อง
โอ้โหจะดามมึงนะ
ยันเพมือไฟดับว่าสิไป
ลืมว่าสิไปหลอกเพิ่น
แคนจะแพงอยู่บ่น้อง
ไปหลอกเขา
แพงอยู่
ถือหลอกสิได้เนาะ
เดี๋ยวกับล้างยา
แพงอยู่บ่ ก็บ่แพงแล้วให้ลุงเด้อ
ฟังแน่ลุงว่า
ปากนะ
กินแต่แซ่บ
เขี่ยหาหอย <laughs>
เอาเนาะเอาเนาะ
นะ มึงตัวใหญ่ให้ค่าข้อได้ลูก
มีลุงคนหนึ่งทางอันจังหวัดชุมพรเพิ่นทักมาบอกว่า ถ้าจบเคสให้ซื้อเกลือไปไว้ให้เขาว่าซั่น
โดย
ความหมายนั่นคือให้มันเสมอต้นเสมอปลายนะ ให้มันเค็มอยู่คือเกลือนะ
ความเสื่อเนาะ
บ่ให้มันจาง
มาดุนะ
เออ <laughs>
ลูกคนละแกงได้
หมกเนาะ
น้องอาม
บ่ให้บ่เหาะนะ
ฝนสิมาอีกบ่เนาะ
เลาะมันยามแรงคือเก่าเนาะ ลมหลอก ส้มโอ้ยใจ เดี๋ยวมา
นั่งขัดสมาธิด้วย นั่งดูคือลุงบอกนะ
แค่
นั่งขัดสมาธิเห็นเขาคอมเมนต์อยู่ซะคนต่อไป <laughs> บ่บอยสิคายตะขาบใส่น้องแคนว่าซั่นเจ้าคือทายาทคนต่อไป
เอาปลาไม่ได้น้องแก้นเอาไหมลูก
กินน้ำยังกินน้ำส้มบ่ปลาตัวเดียวนะพี่น้องเอ้ยโยนไปโยนมาอยู่
มันไปอยู่นะ
ตอนเกรงใจ
จะในเพิ่นจะได้กินหอมแมลงพุ่นเนี่ย
เอา <coughs> ให้ซื้อเกลือไปไว้ว่าซั่น ให้เขาเป็นดังคือเกลือเพิ่นว่า
โดย
บ่จืดบ่จาง ให้เสมอต้นเสมอปลาย เข้มคือเกลือนะ คันเป็นเกลือก็ได้ เพราะว่าเขาเจ้าก็เห็นมาหั้นนะเนาะ เห็นมาหลายเคส หลังจากที่แบบตอนแรกๆ น่ะก็ดีอยู่ ก็โอเค พอแบบว่า
นี่ลูก
มีผู้ซ่อยผู้หยัง ผ่านไปหน่อยหนึ่งพัด
เป็นคนละคนบ่
เป็นคนละคน เขาเจ้าว่านะ จากหน้ามือก็กลายเป็นหลังตีนจั่งซี้ซะ
บ่แม่นล้างมือติ
เขาเจ้าก็วิพากษ์วิจารณ์มาหั้นแหละ
อันนี้ก็สิผู้เก่าติ
กันแล้วก็จั่งว่า
ยังคือเก่า
จิตใจยังคือเก่า
เป็นคนผู้เก่า
พ่อแม่พี่น้อง เป็นคนผู้เก่า
เขาเจ้าว่าเห็นหลายเคสผ่านมาแหละ ตอนแรกน่ะก็ เออ ก็น่าสงสารอยู่ เพราะแบบว่ามีผู้ช่วยเหลือมาหลายๆ มันรู้สึกว่าพอหั้นนะ ตัวเองว่าพอ โอเคแล้ว ส่ำชีวิตตัวเองส่ำนี้
คิดว่าเจ้าของมีทุกอย่าง เลยเปลี่ยนไปซะ
มันก็เลยเปลี่ยนไปซะ
ลืมโต
นะ เอ้า อันนี้เราบ่ได้พาดพิงถึงไผเด้นี่ ยังบ่ได้เอ่ยชื่อเด้อ แบบเว้าตามที่แบบว่า เขาเจ้าว่ามาว่ามันผ่านมาหลายเคสแล้ว เขาเจ้าก็เห็นมา
ตามเพิ่นเบิ่งเนาะ
เขาเจ้าก็ติดตามเนาะ แบบว่าเบิ่งคือกัน ผู้ใดเป็นแนวใดเป็นแนวใด
ที่เพิ่นช่วยมาตลอด แล้วก็เนาะ เพิ่นก็ติดตาม
เพราะว่าหยัง เพราะว่าก่อนสิได้มา ก็ย้อนปากเฮาเว้าหั้นน่ะ แล้วบัดนี้คนที่เขาเจ้าสงสาร คือเขาสงสารเฮา เพราะว่าเฮาเป็นคนวิ่งเต้นเด้
แม่น ว่าง่ายๆ มีแต่แล่นเดียวว่าซั่นซะ ลงทุนทุกอย่าง
รับภาระหนักผู้เดียวเฮา โตเฮา ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ โอ สารพัดอย่าง
อดข้าวอดน้ำ
เอ้า อด
เป็น FC นี่เชียร์บ่าวบอย
เน่ นี่ FC เฮาพี่น้อง <laughs> FC หลายปอบนี่
FC ตัวจริงนะ
เบิ่งลางเทื่อนะกา
นกมือ
ตี 1 ตี 2 เมื่อทางกะไห้น้ำได้คลิปนะก็ได้
ของแท้ตี 1 ตี 2 เลยนะ
เชียร์ตลอดได้พี่น้อง FC พี่ปอบนี่
ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วแล้วเนาะ ผู้ข้าก็ดีมกดีใจ
อิ่มอยู่บ่ล่ะ
อิ่มแล้ว แล้วก็แซ่บหลาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีมกดีใจหลายๆ ที่พ่อแม่เอื้อยอ้ายน้องที่ได้มาชม
คอยทาง
แม่นแล้ว ตอนนี้ก็มันก็สิอบอุ่นแหน่
โดย
แบบว่าผู้นั้นผู้นี้แวะมา จักหน่อยก็เกี่ยวข้าวมันก็เงียบแล้ว คอยก็คอยลงไป คอยจนคองักคอแงะ มันก็บ่มาดอก ไผก็ได้ เออ
ขอขอบคุณหลายๆเด้
คันสิหยุดพยานฝนตกบ่
อทางผู้ใหญ่ใจบุญทางที่
เบิดสุขุสุคน
เมตตา ที่ว่า
หลานเนาะ ในครอบครัว
ได้มาช่วยเหลือในครอบครัวผู้ข้านี้ ผู้ข้าก็บ่ได้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจแล้วก็ผู้ข้าก็เป็น
เป็นผู้เก่าคือเก่า
คนผู้เก่าแล้วก็ผู้ข้าก็บ่ได้ลืมบุญลืมคุณ
บ่ลืมบุญลืมคุณ โดย
ที่ว่า ได้มาช่วยเหลือในครอบครัวผู้ข้านี้ก็ขอให้หมู่เจ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อขอให้หมู่เจ้ามีความสุข แล้วก็ขอให้หมู่เจ้า
สาธุ สาธุ
มีความ เจริญต่อไปผู้ข้าก็
สาธุ
ภูมิใจที่ในชีวิตผู้ข้าที่บ่เคยได้แบบนี้เนาะผู้ข้าก็จนเว้าบ่ออก
สาธุ ก็แม่นนั่นล่ะ
แต่
ก็แม่นนั่นล่ะ
ดีใจหลาย
ดีใจหลาย
โดย เพราะว่า
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้
บ่เคยได้แบบนี้จักเทื่อ
ออายุฮอด100ปี1,000ปีเด้อ
นั่นแหละ คนเบิ่งน่ะเขาเจ้าบ่ต้องการหยังดอก เขาเจ้าแค่ต้องการแบบขอบคุณผู้ช่วยน่ะก็พอ
แม่โดย
แต่
โดย
คุณหลาย
ว่าตัวข้อยเองน่ะก็บ่ได้ต้องการหยังใด ข้อยน่ะ
แม่น
ข้อยต้องการแค่แบบว่าอยากให้เขาขอบคุณคนที่ช่วยเหลือ
แม่น
ฝากเงินมาช่วย
ๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคน
ก็เจ้าก็ ต้องขอบคุณบ่าวบอยนำคันบ่มีบ่าวบอยก็เพิ่นก็บ่
โอ้ย
แม่
ได้
แม่นบ่ได้
ขอบคุณลุงบอยเป็นสะพานบุญให้ลูกหลาน
ก็ขอบคุณเบิดทุกหมอง
เราก็บ่ว่าดอกตรงนี้ก็ดาย
เนาะ สุคนเนาะก็บ่ลืมบุญลืมคุณแม่
เราก็บ่ได้ว่าดอกว่าสิมาอันนั้นตรงนี้นะ
ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดผู้
เราแค่ต้องการให้ช่วยที่คนที่
คน
แค่ต้องการให้ขอบคุณแต่คนที่ ช่วยหั้นแหละ
โดย
โดย ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่ว่าได้มาช่วยเหลือ
ที่มาช่วยเหลือเบิดสุขุสุคน
บุญค้ำนำสู่ขอให้หมู่เจ้าได้บุญได้ลาภเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ให้มีสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำรวยร่ำรวยกว่า
เบิดสุผู้สุคน
จ้า
เก่าเด้ อ
สาธุ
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 จ้า
<laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบายด
สีบายดี
ฝากช่องน้องอ้ำหน่อยเด้อพี่น้อง
ติดตามช่องน้องเดือนเด้อฝากช่องสาวโบฝั่งลาวเด้อพี่น้อง
น้องเดือน สาวโบ
ฝากช่องเมสาวลาวหน่อยเด้อพี่น้อง
เมสาวลาว
น้องอ้ำพี่น้อง
สาวบัวลาย น้องอำ จำได้อยู่พี่น้อง <laughs> หลายโพด
สบายดี
หลายโพดว่า